จะเทศ ถึงเรื่อง อานาปานสติ ที่จริง อานาปานสติก็ดี กายคตานุสติก็ดี มรณานุสติก็ดี มันเกี่ยวเนื่องถึงเรื่อง กายด้วยกันทั้งหมด อธิบายแยกออกไปเฉยๆนี่แหละ มันรวมมาที่กายนั่นแหละ กล่าวถึงเรื่อง มรณาสติคือตัวตัวนี้ตัวตัวนี้มันจะตายก็ดี <coughs> ตัวนี้ มันเป็นอยู่ยังเคยพิจารณา ความเป็นอยู่ผู้มันจะตายนี่แหละตัวตัวนี้แหละ อานาปานสติก็คือลมหายใจเข้าออก กายคตาสติก็คือพิจารณากายอันนี้อันเดียวกันนั่นเนี่ย จึงว่าหลงหลอก พิจารณาไปไปมาก็เลยหลงไป ลืมคิดว่า คือรวมสรุปรวมใจความไม่ได้ ว่าเกิดจากอะไรที่พิจารณาอย่างนั้น รวมความไม่ได้เฉยๆนี่แหละ แต่ถึงยังไงก็ จะพิจารณาจะอธิบายถึงเรื่อง อานาปานสติต่อไป เพื่อไม่ขาดตอนกัน เป็น อนุสติที่เก้า อานาปานสติ ที่ท่านอธิบายไว้ตามบัญญัติ คือพิจารณาลมหายใจเข้าออก หายใจเข้า นับหนึ่งหายใจออกนับสอง สลับกันไปอย่างนี้ หายใจเข้าหนึ่งหายใจออกสอง เอาอยู่อย่างนี้ให้จิตรวมลงไปได้ ก็เป็นใช้ได้ ถ้านี้ท่านพูดถึงเรื่องความจริง เป็นนับหนึ่งนับสองอยู่ มันจะรวมได้หรือ มันไม่วางนะ กำหนดลมอย่างนั้นเลยไม่วางมันจะรวมได้หรือ แต่แท้ที่จริงผู้ปฏิบัติฝึกหัดทั้งหลาย ถึงขนาดนั้นก็ดี มันก็อยากรวมอยู่แล้ว ถึงกับจิตบางคนก็ถึงรวมลงไป ถึงนับหนึ่งนับสองก็เลยลืมไป มันที่มันที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนั่นก็ หายไปไหนก็ไม่ทราบ ยังเหลือแต่ ความสงบอย่างเดียว อันนั้นเรียกว่าอานาปานสติกรรมฐาน มันรวมไปแล้ว กรรมฐานอะไรก็เอาเถอะ พุทธาสติธัมมาสติสังฆาสติศีลาจาขาสติอะไรก็ตามเถอะ อันนั้นเป็นแต่คำปริกรรม เป็นเครื่องล่อเครื่องปล่อยเครื่องล่อเครื่อง ปล่อยให้เข้ามาสู่ จิตรวม คันถ้าหากว่า จิตไม่รวมก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย อานาปานสติมรณาสติอะไร กายคตาสติ บ่นอยู่นั่นเนี่ย ไม่กลายเป็นบ่นเป็นเพ้อไปแค่ อันที่มันจะเป็น ภาวนาสมาธิเลยไม่เป็น เป็นคนขี้บ่น คนเราขี้บ่นมากกันเขาเกลียดเขาชัง บ่นอยู่นั่นแหละ คันไม่รวมแล้ว มันไม่หายบ่นหรอก พอรวมแล้วจะหายบ่นเลยทีเดียว คราวนี้แหละ สงบเยือกเย็น คนนั้นจะไม่มีปากมีเสียงต่อไป หายขี้บ่นแล้ว แต่น่าเสียดาย บางคนบางคนบางอาจารย์ เมื่อ มันหายคำบริกรรมหายไป คือจิตรวมลงไปแล้ว ไม่ตามจิต เลยหายเลยเข้าใจว่า คำบริกรรมมันเป็นของ เป็นของดี เลยกลับคืนมาคำบริกรรมอีก ลืมคำบริกรรมไม่ได้ มันนั่นแสดงว่า ผู้สอนไม่เข้าใจถึงเรื่อง ภาวนา จึงต้องถือคำบริกรรมเป็นใหญ่ แท้ที่จริง เมื่อจิตรวมแล้ว หายไปหมดคำบริกรรมไม่ไม่มีหรอก คำบริกรรมมีมากมาย ในที่นี้ถึงสิบอย่าง มรณปาสติไอเรียกว่า อนุสติจิต ยังอีกมากตัวนี้อีก อสุภาสิบ อนุสติสิบอสุภาสิบ มีมากมายกสิณสิบ ธาตุทาน อารัปฏิกูล ไอ้รูปฌานสี่รูปฌานสี่อะไรต่างๆมากมาย อันนั้นก็ล้วนแล้วแต่ ปริกรรมทั้งนั้น อย่างรูปฌานและรูปฌานนี้ ปริกรรมอะไรอีกถ้ามันถึงรูปฌานและรูปฌานไม่ต้องปริกรรมแล้ว มันถึงฌานถึง สมาบัติได้จะปริกรรมอะไรมั้ง ปริกรรมเบื้องต้นนี่ที่ที่จิตไม่อยู่นี่ที่ล่อให้เข้ามานี่ที่ มันยากตรงนี้นะ มันเข้ามาถึง สมาธิคือมัน แน่วแน่แล้วปล่อยลงไปหมด ไม่มีอะไรเลย คำบริกรรม แม้แต่ตัวของเราก็ไม่ ปรากฏไม่ทราบว่าอยู่ไหน มันเป็นสมาธิหรอ จึงว่า น่าเสียดายที่ไม่ตามสมาธิตรงนั้น ทางที่ถูกที่ ดีนั่น ต้องตามสมาธิตรงนั้นสิ ความสงบอยู่ไหน อันที่ว่าไม่มีอยู่ไหน ใครเป็นคนว่าไม่มีต้องมีคนพูดคน ต้องมีผู้พูดคน ว่าไม่มี ผู้สงบต้องมีผู้ ว่าต้องสงบมีอยู่ ตามเขาไปเห็นให้เขาไปรู้ตรงนั้น จึงจะได้ความจริง บอกว่าแต่ไม่มีไม่มีอะไรก็ไม่มีตัวตนอะไรก็ไม่มี ใครว่าไม่มี ทำไมไม่เห็นตัวว่าไม่มีนะ นี่แหละคำบริกรรมทั้งปวงหมด ที่พรรณนาไว้มากมาย อย่าไปพูดแต่เรื่องสี่สิบที่ท่านว่าเลย บางที นางไปไอ้ นางปตาจารายัง เอาแสงไฟมาเป็นอารมณ์ พระองค์หนึ่งไปนั่งอยู่ริมสระ เห็นนกยางกินปลา เอานกยางกินปลานกยางกินปลามาเป็นอารมณ์ ก็ยังได้สำเร็จ ไม่ใช่หนีไปเพียงสี่จิตเท่านั้น มากเข้าไปกว่านั้นอีก ที่ท่านว่าไว้ว่าย่อๆหรอกนั้น จึงว่าเพียงแต่เครื่องล่อ ให้เข้ามาเฉยๆนี่นะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ปล่อยวางเสีย ให้เข้าไปจับตัวจิตนั่น ต้องการหัดจิตนั่นแหละต้องการให้เข้าถึงจิตนั่นแหละ ภาวนาอะไรอะไรก็ต้องการให้เข้าหาจิตนั่นแหละ เมื่อเห็นจิตเจ้าของมันก็ทิ้งหมด ทิ้งว่า อันที่อธิบายให้ฟังมา มานาสติก็ดี กายคตาสติก็ดีอานาปานสติก็ดี มันรวมอยู่ในที่เดียว คือกายตัวนี้แหละ กายตัวนี้เป็นเหตุ พิจารณากายนี่ จะพิจารณากายนี้ได้หมด ถ้าไม่พิจารณาเป็นทุกข์ก็ได้ พิจารณาเป็นของไม่เที่ยงก็ได้ เป็นของไม่ใช่ตนด้วยตัวก็ได้ แต่อย่าไปทิ้งอันนี้แล้วก็แล้วกัน ทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ เพราะเราเกิดขึ้นมาได้ตัวตนมาแล้วจะไปทิ้งให้ใคร จะทิ้งไว้ที่ไหน ไปฝากใครไว้ ไปขายให้ใคร ขายกับตัวของเรานี่แหละ ไปฝากให้คนอื่นกับตัวของเรานี่แหละ รักษาตัวของเรานี่แหละ เลี้ยงดู เรื่องดูปูเสือโดยประการต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนั้น จึงจำเป็นที่สุด ที่จะต้อง ยกกายขึ้นมาพิจารณา เมื่อผู้ต้องการเห็นทุกโทษ ในวัฏสงสาร ยกกายขึ้นมาพิจารณา เพราะของมีอยู่ ธรรมฐานของหมดล้วนแต่ของมีอยู่ทั้งนั้นมาพิจารณา ไม่ใช่เอาของไม่มี สัจธรรมพระพุทธเจ้ารู้ก็รู้ของจริงคือของมีอยู่นั่นเอง มันเป็นอยู่อย่างไรก็ให้รู้จริงตามเป็นจริงนั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านสอนตรงนั้น สอนให้เห็นจริงด้วยตาด้วยด้วยใจด้วย อย่างตัวของเราเกิดมาเป็นทุกข์ ใครก็เห็นว่าเป็นทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายใครก็เห็นเป็นทุกข์ทั้งนั้น ถามใครใครก็รู้ตัวเจ้าของเองก็รู้ ใจก็รู้ ตาก็เห็น นั่นเองของจริง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง ชาติชราพยาธิเป็นทุกข์ เมื่อเห็นเป็นโทษทุกข์เราจะไปทิ้งให้ใคร ทิ้งก็ไม่ได้ นั่นอยู่นั่นแหละพิจารณาอยู่นั่นแหละ นั่นเป็นธรรม นั่นเป็นของพระอริยเจ้า ของจริงของ พระอริยเจ้า เรากลับไปเบื่อหน่ายไปเกลียดเนี่ยเห็นทุกข์แล้วก็อยากล้มอยากตาย อยากไปฆ่าฆ่าทิ้ง ผิดนะ เกิดทุกข์โทมนัส คับแค้นในใจ นั่นผิดไป จึงว่าธรรมทั้งหลายนี่แหละ ตัวของเรานี่แหละ จะพิจารณาเห็นทุกข์แล้วเห็น เดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาทุกข์อันนี้แบบหมดอันนี้อย่าทุกข์อันอื่นต่อไป มันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยยักย้ายไปเรื่อย อย่างทุกข์ในการ อยู่การกิน มันกินไปแล้วก็สบายหน่อยหนึ่งกลับทุกข์อีก รู้จักรสชาติอร่อยอร่อยซึมซาบร่างกายไปในสารพางกาย มีความสบายเบิกบาน อันนั้นพักหนึ่ง เดี๋ยวก็ ไปถ่าย ไปถ่ายทุกข์เขาเรียกว่าไปถ่ายทุกข์ ถ้าไม่ถ่ายก็ไม่ได้ทุกข์มากยิ่งมากกว่าเก่า เรื่องของอะไรอร่อยเนี่ยมันทุกข์มากกว่าเก่า วิ่งทะลีทะลาน ซุกซ่อนไปไหนก็กลัวคนจะรู้จะเห็น เวลากินนะโอ้โหเปิดเผย อวดโอ้การอยู่การกินอะไรต่างๆฉันได้กินดีฉันอาหารดีอะไรต่างๆอันนี้สักหน่อย มันมันทุกข์อย่างนี้นะ เวลาที่มัน ถ่ายมันก็ทุกข์ไปทุกข์อันนี้แหละไม่ใช่ทุกข์อันอื่น ตัวนี้แหละ จึงว่า มีสุขแล้วก็มีทุกข์มันกลับเกิดเป็นอนิจจัง ของไม่เที่ยง มันของไม่เที่ยงนั่นแหละ มันเป็นทุกข์ มันทุกข์อย่างว่านี่แหละ มันทุกข์มันเป็นของใครอะคะนี่ ทุกข์ก็ไม่ใช่ของใคร ทุกข์ก็ไม่ใช่ของใคร มันเกิดขึ้นมาไปเดี๋ยวประดาแล้วก็หายไปมันก็ทุกข์เกิดขึ้นมาเดี๋ยวก็หายไป ไม่ของใครนั่น มันไม่ใช่ของใครทั้งหมด จึงว่าเป็นอนัตตา อนัตตาไม่ใช่ของไม่มี อนัตตาของมีอยู่ อันนี้ของไม่อยู่ที่เห็นอย่างนี้แหละที่ปรากฏอยู่นี่แหละเป็นอนัตตา อันนี้อานาปานสติ พิจารณาลมหายใจเข้าออก จนกระทั่งหมดไปถึง ดวงกายคตาของเขา พิจารณาอย่างนี้ไม่ต้องพิจารณาที่อื่น เรียกว่ากรรมฐานกรรมฐานคือพิจารณาอันนี้แหละ ทุกคนเป็นกรรมฐานด้วยกันหมด ถ้ามีตัวมีกายเรียกว่ากรรมฐานทั้งนั้น ถ้าแต่พายบาดแบกกดเข้าไปเรียกกรรมฐานไม่ใช่หรอก มีตัวมีตนด้วยกันเป็นกรรมฐานด้วยกันทั้งหมด ไม่ใช่โทษแต่พระกรรมฐาน หาว่าเป็นเป็นกรรมฐานแต่พระ มีไม่ออกคนหนึ่ง พระที่ยกโทษกรรมฐาน ขึ้นธรรมะเทศเอาแต่จน พระกรรมฐานอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆหลายอย่างหลายเรื่องพูดกรรมฐาน ไม่ถูกไม่ออกดีเขา ไม่ออกมา มันท่านนั่งนะไม่ใช่ไม่ใช่กรรมฐานหรือทำไมยังโทษแต่กรรมแต่พระอยู่ป่าอยู่ดง ไม่ใช่กรรมฐานทำไมไม่ใช่กรรมฐาน ผมยังหัวก็ไฟเผาทิ้งเลยที่ ฟันแล้วก็ค้อนเคาะเอาไว้สิ มันนั่นไม่ใช่กรรมฐานเลย ลงธรรมะแล้วเปิดแจ๋วเลย ไม่ลืมกรรมฐานตนเอง กรรมฐานตาจากรรมฐานท่านสอนตั้งแต่บวชท่านลืมไป เกสามมานาขาทันตาตะโจตั้งแต่บวช พิจารณาอย่างนี้แหละ อานาปานสติ ไม่ต้องไปกำหนดไม่ต้องไปคำนึงถึงเรื่องว่า หายใจเข้าหายใจออก เมื่อไว้ที่จมูกเอาไว้ที่ทรวงอก เอาไว้ที่ท้องน้อยอย่างนั้นนี่ถึงนั้นถึงนี้ยังออกโอ้ยมากมาย มันไม่รวมสักทีหรอก มันรวมได้อะไรเรียกว่า อานาปานสติเท่านั้นแหละ ไม่มีแม้กระทั่งลมก็ไม่มีสับ มันรวมไปแล้วไม่มี เลย หายหมด นั่นเลยจึงเรียกว่ากรรมฐานแท้นั่นเรียกว่าอานาปานสติกรรมฐานแท้ เอาละเทศเท่านี้แหละ